เอาโก้ย โอ้ย พี่น้อง ฝนตกได๋ พี่น้องเอ๋ย ฝนตกพี่น้อง ฝนตก อยู่ฮ้านสีเขียวฝนคือแฮงแท้บ่ มาขึ้นมาพี้คือพอแต่ส่ำนี้บ่ โอ้ย ได้สิได้ดำนานี่ ไปส่องเบิ่งน้ำก่อนเด้อ มีอยู่บ่ มีอยู่บ่สุเจ้า <coughs> จะแม่นทุ่มเทคักเนาะ เฮ็ดเฮือนไว้ให้งัวอยู่ เลิศเลอเปอเซอคัก น่าสัว ตกลงมาหาสายไฟอีกแล้วเด้ อันนี้ก็ได้ พู้น เตรียมโต โอ้ย พี่น้อง อาก้อย <laughs> เธอ อยู่ฮ้านสีเขียวคือมาแฮงกะด้อกะเดี้ยแท้ ฮะ แล้วนี่ล่ะอะไร แล้วนี่ล่ะ หือ <coughs> ป๊าดโธ่ ต้นหมากนาวอยู่ไส มึงไปแห้นกินจนเบิดเนาะ บ้งนี่เนาะ โอ้ เกลี้ยง กินใบโดยเฉพาะ เอ้า สู <coughs> สู ฝนตกมาแฮงได้ส่ำนี้ติสู โอ้โห อาโก้ย โอ้ย ฝนมาบ่ฮอดท่งนา น้องเอ้ย อ้าย ว่าไงเถียงนา เถียงนาคุณแม่ว่าไง อาโก้ย ใช้สากกระเบืออีแม่นะ ไม่ใช่ น่าจะอยู่เฮือน <coughs> โอ้ย คิดฮอดเด้ จอกข้อย จอกกินน้ำต้มข้อยก็อยู่พี้ คิดฮอดเด้ บ่แม่นคิดฮอดลูกแปดเด้อสู หยุดนะ บ่มาซ้ำให้บ่เนาะ มื้อแลงเนาะ ขนาดเฮาบ่มีฮอดน้ำซ้ำ โอ้ย น่าสิตกให้มันล้นไฮ่ล้นคันไปเลยเนาะ <coughs> จั่งใดพี่น้อง บรรยากาศ ฮะ เป็นจั่งใด ดีบ่ ดีเลยเนาะ รอเบิ่งอีกมื้อแลงสิตกแฮงส่ำใด ได้แต่คิดฮอด แต่เฮ็ดอิหยังบ่ได้ <coughs> อยู่ฮ้านสีเขียวตกแฮงอีหลี น้ำท่วมทีบ มันมาทางนี้เพราะว่า โอ้ย โอ้ย แค่นี้เองเหรอ โอเค พ่อแม่พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คือบ่ตกแฮงๆ แหน่เนาะ สิได้หลกกล้านี่ หากน้ำในตะกร้าน่ะเต็มทีบอยู่ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี